เป็นอย่างเหรอลืม ไปกลับไปไหม
อืม ยังนะ
หาอย่างเนาะว่าจะไปเอาอย่างเนาะเนาะ
หิได้เลย หิได้เลย หิได้เลยก่อน
ท่านในไทยด้วย
หิก็เลย
ไทยจังสินอนดิ
หิก็เลยหิก็ เลย หิ หิก็เลย หิก็เลย หิก็เลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่แล้วเหรอนี่เดินมาเนี่ยเดินมาเนี่ย เอ้าทำไมต้องหนาว อ๋อขี้แล้ว <laughs> ว่าแล้วว่าแล้วตดเฉยๆเหรอ ตดโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคอ่ะ โอ้ทำไมเนี่ย อะไรล่ะ
ให้อุ้มเลยให้อุ้มเลยให้อุ้มเลยอันนี้
เอา อันเนี้ยอันเนี้ย
อุ้มเลยให้อุ้ม
เอาไหนเอาอุ้มพลอยด้วยเหรอโอ้ยตายแล้ว
อุ้ม เย้
โอ้ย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 สองคนเลยเหรอสองคนเลยเหรอโอ้ยเอาอะไรอะลูกเดี๋ยวเดี๋ยว้ยายเอาให้ยายเอาให้
โอ
เดี๋ยวยายเอายายไม่มีมือเอาให้ยายเอาให้ก่อน
โอ้ ย เนี่ย
ไหนเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ไหนไหน ไหนไหนหนูเอาไหน
อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้เหรอ อันนี้ค่ะ
ดูแบบฉันเนี่ย
อันนี้ค่ะไปค่ะ Let it go Let it go
ไม่ทำเลยไม่ทำ
ทำไมไม่ทำ
เนี่ย ยังมากเลยเนี่ย
ว้าว Let it go Let it go เหมือนน้องเหมือนน้องเพชรเลยตุ๊กตาตัวเนี้ย โอ้ยน่ะ เหมือนเลยเหมือนน้องเพชรน้องพลอยเลยนั่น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 เอาสิ นั่นน่ะ Let it go Let it go เอาของน้องเพชรไม่เอาน้องพี่พลอยมายายทำให้ เอาหมุนหมุน น่ารัก น่ารักที่สุดเลย เอาแบตหมดเอาไม่มีถ่านลูกถ่านต้องใส่ถ่านก่อน โอเคนะ ดูเครื่องนั้นก่อนเนาะ
เดี๋ยวนั่งก่อน
ดูเครื่องเดียว ดูเครื่องเดียวกันก่อนลูก เดี๋ยวยายหาถ่านใส่ให้โอ้ย ถ่านไปไหนหมดเนี่ย Let it go
Go
Let it go Let it go
ไม่ กูอยู่เยอะไม่
ใช่ไหม น้ำชาข่อยหมดได้เห็นไหม
โก โก โก
อ๋อแนวชาติที่เหนียวอยู่นี่ไปใส่มา
โอ้ยโอ้ย มันหยุดแล้ว มันหยุด
เอาลูกอ่ะ
จ้า
อืม
มามี
แต่งหน้าให้น้อง แต่งหน้าให้น้องด้วยด้วยกันนั่นแหละเล่นด้วยกันนะ เล่นด้วยกัน Let it